สวัสดีค่ะ ไปทางไหนไปทางไหนที่เอียวขับรถตามใครนี่
เปิดไฟเลี้ยวไหมนะ
นี่คันนี้รถมารับช่างเอียวนะนี่รถมารับช่างเอียวนะ นี่นี่นี่ ไปไปไป เมื่อกี้เราก็เรียกรัฐภูมิมันรัตภูมินี่หว่า อำเภอรัตภูมิอ่ะ
รัฐภูมิ
รัตภูมิ เอาเรากำลังจะไป ก็อยู่เขตอำเภอรัตภูมิรัตภูมิค่ะตอนนี้ ขับรถตามรถคันข้างหน้านี่ เขามารับเรานำทางเราจะไปไหนกันเนาะ เราจะไปขึ้นอะไรกันอีกเนาะ
ขี้ไก่ไง
<laughs> เมื่อเช้าตัวเองลงอะไรมา
ขี้กบ
ขี้ฝุ่น
วันก่อนวันก่อนเอาวันก่อน
เขาเรียกขี้ฝุ่น
วันก่อนขึ้นขี้ยาง
อืม
วันต่อมาขึ้นขี้ฝุ่น
เออ
วันที่สามขึ้นขี้ไก่
<laughs> เสร็จลงขี้ไก่จะไปขึ้นอะไรขี้อะไร
ไม่รู้ หากินแต่ทำขี้นี่แหละ ขี้มันมีประโยชน์นะ
ไปกินขี้เค้กไหมหาขี้เค้กไหม ลงขี้ไก่เสร็จเรากินขี้เค้กต่อ
บอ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  ขี้เกียจล้างรถ
ตอนนี้เราก็ ขับตามรถนะคะนำทางอยู่ดูซิว่า ทางไปขึ้นนี่มันจะ แบบไหน
ไอ้ขึ้นไม่เท่าไหร่นะไอ้กลัวไอ้ที่ลงอ่ะ เนี่ย ก็จะเซงแรงสักที
โอ้ฉันลืมผ้า อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โห มะขามมะขาม ทำไมทางมันโค้งดีจังเลยมันไม่ทำตรงๆวะ
เออ
ฮะ
ตอนแรกเข้ามาโอ้อย่างใหญ่เลย เข้ามายิ่งจะเล็กยิ่งจะเล็กยิ่งจะเล็ก โอ้
เออทางเขาก็ทำเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่
คนงานเดินลงจากรถทำไม
ถึงแล้วนี่ไงทางเข้า อ่าถึงแล้วถึงแล้วค่ะ ที่ขึ้นที่ขึ้น ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มไก่ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
ดูเขาจะเหมือนเหมือนแถวบ้านเราไหม อันนี้ก็อยู่หาดใหญ่นะเอ้ยไม่ใช่หาดใหญ่อยู่รัฐรัตภูมิ อยู่รัตภูมิก็เป็น
หากินไปเรื่อยเปื่อย
เป็นเอ่อ อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดสงขลา ถ้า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 จำไม่ผิดนะ โอ้ วิเขาเป็นประตูไม้บ่ไม้คือสังกะสีนี่
ประตูที่ไหนโถ
อะไรนั่น <laughs> นั่นคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ถึงฟาร์ม
แล้วเขาขึ้นเหมือนบ้านเราไหมนี่
เดี๋ยวก็ต้องรอดูไงเขาขึ้นเอออาหารตูดนั่นหน้าไปนู่นเอาตูดไปนี่เขาวะ เออเออ <laughs>
โอ้
ขี้ไก่ขี้ไก่ที่นี่จะเหม็นเหมือนขี้ไก่บ้านเราไหม
เหม็นกว่า
เหม็นกว่าเหรอ
แต่แมลงวันไม่ค่อยมี ปกติเปิดกระจกนี่แมงมาแล้ว
มาแล้วเนาะ เออนี่เปิดกระจกแล้วไม่มีอ่ะ ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ตอนนี้ก็ถึงฟาร์มแล้วค่ะเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเขาจะขึ้นเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยว นี่เตรียมรถก่อนนะคะเตรียมรถกันก่อน อันนี้ก็ ใต้นะคะภาคใต้ ขึ้นขี้ไก่อยู่นู่นก็ขี้ไก่อยู่นี่ก็มาขึ้นขี้ไก่อีกเดี๋ยวเรามารอดูวิธีการขึ้นทางภาคใต้กันนะคะว่าเขาจะขึ้นเหมือนกับทาง ทางบ้านเราไหมทางนู้นไหม คนขึ้นเราก็เตรียมรถโอเค อ้าว ขึ้นขี้ไก่กันแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะคะข้างล่าง อันนี้ให้ดูข้างบนก่อน เขาเขาไม่ได้ใช้ไอ้นั่นเหมือนทาง ทางบ้านเราที่เราขึ้นอ่ะ อ่ะเขาใช้คนแล้วเขาก็แบบนี้เลยเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ว่าเขาขึ้นยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ว่าเขาขึ้นยังไงแต่ไม่ค่อยมีแมงวันนะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนแถวบ้านเรา รู้สึกทางนู้นแมงวันจะเยอะ อันนี้เหมือนเปิดมาแมงวันไม่ค่อยมีอ่ะ อ๋อเขาเอา ขี้ไก่รองตรงนั้น คล้ายๆเหมือนจะใช้สะพานเดินเอาอ่ะ เอาทำสะพานก่อนตอนนี้ ทำสะพาน
มันไม่เหมือนบ้านเราอะ
เดินขึ้น
บ้านเราสะพาน
อันนี้ก็ใช้คนแล้วเดินแบกขึ้นเลยอ่ะน่าจะประมาณนั้นเลยนะแต่เรารอดูรอดู
ไม่
อืม
这些话叫我笑，把叫不行了个嘛这样，这不行，好我讲我给我讲，呃，抓来给我讲，
อ๋อ
讲我讲，哦，你还不讲啊？
ล่อเลียนเขา เดี๋ยวก็โดน
没事。
เดี๋ยวโดนเขาลุมหรอกไงนะคะ อืมนี่ก็ ขี้ไก่อะ แพ็คกระสอบไว้ อ่าอยู่ข้างในนะพอดีมัน อืมเขาพารถเข็นขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่อ้าว ฝั่งนี้เขาขึ้นกันแบบนี้นะคะฝั่งทางภาคใต้นะคะ อันนี้เราขึ้นอยู่รัตภูมินะคะไม่รู้อ่าแต่ละพื้นที่อาจจะขึ้นแตกต่างกันหรือเปล่านะคะภาคใต้ก็ อ่าแต่ส่วนบ้านเราเห็นจะใช้แบบเขาเรียกอะไรนะสายพะสายพานนะคะขึ้นสายพาน นี่ขึ้นแบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่เขาก็เรียงกระดานเสร็จก็ใช้รถเข็นนะคะเข็นขึ้นเข็นลงเรียง ก็ประมาณสี่ถุงนะคะรถเข็นหนึ่งก็เรียงประมาณสี่ถุง เรียงเยอะก็เดี๋ยวร่วงนะคะเดี๋ยวร่วงก็เรียงแค่ประมาณสี่ถุง อ่า โอเคโอเค นี่ค่ะเราก็เห็นละแบบเขาขึ้นขี้ไก่นะคะฝั่งนี้ก็ใช้แบบนี้เลย ทางบ้านเราก็ใช้รถเข็นเข็นแล้วก็จอดตรงนั้นจอดเสร็จก็ขึ้นสายพานนะคะขึ้นสายพานสายพานสายพานอยู่นะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ขึ้นตัวแม่กันอยู่นะคะ ตัวลูกก็รอนะจ๊ะ รอขึ้นโอเคค่ะ เจอกันนะคะก็อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้ค่ะทีมงาน อ่าโอ้ ขี้ไก่ เหมือนเถาก็ ก็ฟาร์มขี้ไก่เนาะก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ไก่แต่ว่าแมงวันไม่ค่อยมี เออมีอีกอย่างหนึ่งที่มันนี่คือแมงวันไม่มีแต่ถ้าแถวนู้นนะเปิดปุ๊บนี่โอ้โหไม่รู้มาจากไหนค่ะเต็มเลยอันนี้ไม่มี เออแปลกแปลก ทำไมแมงวันถึงไม่ค่อยมีล่ะ เออ สงสัยแล้วนี่ อ่าโอเคค่ะกำลังขึ้นนะคะขึ้นขี้ไก่กันอยู่ เที่ยวนี้ก็ปลายทางของเราก็อยู่แถวแถวเห็นว่าละเมนะคะละเม อำเภอละเมจังหวัดชุมพร หรือเปล่าโอเคค่ะ ไป รอขึ้นของกันอยู่